นี่ครับหลังจากที่เฮาใส่ย่างนะโชว์ดูโชว์ดูย่างใส่เรียบร้อยครับนี่
ใหม่ๆนะครับ
โอ้ใหม่ๆครับนี่น้ำจิ้มพร้อมครับนี่อืม
ไม่เหลือครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
เดี๋ยวเพิ่งหยิบนะอย่าเพิ่งหยิบตำหมูหุ้งครับต่อไปอืมตำพริกไว้แล้วน้ำตาลปิ๊บน้ำปลาร้าเราอยู่ไหนเอาขวดในตู้เย็นมาก่อนทัพพีเราอะแจ็คโอ้ขาดนั่นขาดนี่นี่นะครับเผ็ดแบบง่ายๆ
แล้วพีไหน ทัพพี
ทัพพีมีไหมน้ำปลาครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ครับน้ำปลาร้าใหม่เขาครับผมกินน้ำปลาร้าใหม่แล้วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกขาดยังไม่ได้เฮ้านี่ป่ะ
จานชูครับ
หืมอาจารย์ชู
เอาเรชู
หนึ่งสองพอป่ะ
สาม
ฮะ
แถมครับ
เอาสามแถมอ้าย
เขือ
นี่ยังอีกป่ะเนี่ยอ่าบักกอกบักกอกนี่ครับใส่บักกอกได้บักกอกมาวันนี้มีแล้วมีดวงน้อยกว่านี้บ่ดวงใหญ่กว่านี้บ่
ต่อ
บักกอกรู้จักมะกอกไหม
อืม
โอ้ภาษาโคราชเอิ้นหยัง
มะกอกครับ
มะกอกน้ำ
หืมมะกอกน้ำ
มีน้ำเลย
ทำไมเรียกมะกอกน้ำ
ไม่มีน้ำครับ
<laughs> โอ้นี่มีดนะมีดหน่อยมาแล้วหืม
ที่ไม่เอาดำ
หืมเอาใส่ถั่วครับนี่ครับเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งปะ
ใส่ถั่วใส่ถั่ว
หืมภาษาโคราชเรียกอะไร
ใส่ถั่วครับ
หืมดูถั่วดูถั่วดิเลยดูถั่วไปว่ายัง
ดูสิ
ได้ได้มา
ดูอ่ะดูเด่น
ดูเด่น
ดูดึงดึงไปว่าอย่างบัด
เขือ
เหมือนเข้ามาด้วยนะครับดูด้วย
อ๋อดูด้วย
ใช่ครับ
เอาชิมน้ำดิเราขาดอะไรเนี่ยชิมดิว
ครับ
ชิมยันจะอิ่มแล้วครับพี่หมอนี่
มันมีหอยอยู่ใน
หอย
นั่นน่ะ
ในตู้
โอ้เค็ม
ฮะ
หอยแก่แล้วนะ
เค็มบ่เค็มใส่ยังมันเนี่ย
น้ำตาลครับ
น้ำตาลอีกนิดนึง
น้ำตาลเปรี้ยว
เออเรายังไม่ตัดเปรี้ยวเนี่ยมา มะนาวมะนาวบีบมะนาวใส่
น้ำ
นี่น้ำตาลนั่นนี่เปรี้ยวนี่
ถามนะ
หืม
น้ำตาลนั่นนี่
หนึ่ง
บูดด้วย
น้ำตาลปิ๊บ
สองทำเสียงสองดิทำเสียงสองดิ
น้ำตาลปิ๊ดครับ
<laughs>
ไม่เป็นไรเฮ้ยมะนาวหวาน
นี่ครับตำย้ำใดกระเสียบย้ำนั่นครับตำหู
หมดเลย
อืม
น้ำตาลตัด
เป็นยังไงวะเป็นบ่ถึงวะเอาอย่างน้อย
แซ่บหลาย
หืม ตาลครับ เอาซิมไหมบัดนี้ เดี๋ยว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 โอ้ย
นิ้วเบา
งูเขาเลยเอาไปเหรอ เอ๊ะ
อย่าอย่าเป่านะชิมแล้วอย่าเป่านะ
ปุ๊ก กินไหมเนี่ย น้องใหม่ไปไหนหมดอ่ะ
ก็ยำคนหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวเรียกให้ครับ
อร่อย
อีกคนนึงไม่กินเหรอถามได้กินเปล่า
ได้ครับ
ไป
ครับ
ชิม ตาม
นั่นไหนดู เหลือแค่นั้นครับพี่
เป็นยังไง
อร่อยครับใส่เส้นพอดีครับ
เส้นอยู่ไหนล่ะ
อุ้ยมีหอยด้วย
ข้างหลัง
อืมเอ้ยรู้ได้ไงมีหอยเนี่ย
กินนี่ไม่
อืม
มันสืบ
ได้กิน
มันสืบมันมาลาไปดิวอ่ะ
เออมันสืบราชการเล่าหมดแล้ว
ใช่ครับ
ว่าจะปล่อยให้นอนก่อนนะค่อยไปเราค่อยกินนะ ตามแก้เผ็ดวันนั้นนะ นี่ครับ เรือใส่มะเขือเทศ ที่บ้านเรียกมะเขืออะไร
มันก็เลย
โอ้ยผู้ใดฟาน
โอ้ดูเส้น
ผู้ใดฟานเสียนบกฮุ้งเนี่ยเอา
เออคนเดียวครับคนเดียว
ใครวะ
นี่ครับ
อืมคนดิวฮะ แต่ไม่กินไม่เป็นไร
ดีแล้วนี่ อันอันล่างจะอันล่างจะงามอยู่ครับ
อะไรนะ เอออันล่างไม่ให้เขา
ครับ อันล่างซับเอาครับ
เออ
เลยส้มตำยายเพิงอยู่นะ
อันอันอันใหม่เนี่ยคือหิวข้าวเหรอ
ครับ
นี่ครับ ทีเด็ดใส่หอยใส่อยู่บ่
มันเมื่อยแขนครับใส่ครับ
ใส่บนเลยไหม
เหมือนเลยครึ่งนึงครับครึ่งนึงครับ
เอาอย่างงั้นเลยเหรอ ไม่ให้เขากินเลยบ่
อ๋อให้ครับ
อืมเอาไปแช่ตู้เย็นไว้
บักดิวมันหิวเข่า
เอาดีไหม อ๋อ นี่ครับ โอ้ เป็นยังไงบ่มันน่าแซ่บบ่ฮะ ขาดอีหยังนี่ตำบักหุ่งนี่คือยังขาดอีหยังบ่ขาดแล้วเนาะ
ครับ
หมดแล้วใช่ไหม นี่ครับผมสูตรตำบักหุ่งผมจะตำน้ำก่อนนะครับนี่
อืม
คนให้เข้ากัน อันนี้มันสิหอมมะกอกจังหน่อยครับ อ่ะ ขาดเดียวก็พอมั้งเนาะ
เออดูเล็บมันพันปี
เอา
โอ้ไม่ได้เอาเล็บจ้า
ใครจะชิม
ผมว่า
เอามา <laughs> ผมอีกแล้ว
ต่อยหอย
อืม อ่าเอานี้ไปเก็บกันวางไว้ที่โต๊ะ เป็นยังไง
อืม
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 นังก๊บนังก๊อบ
อืม
สุดยอด
จ้าซิมมันเนี่ย
ของแท้ครับ
โอ้แซ่บป่ะ
แท้ครับ
ตามย้ำไหนแซ่บนะนะครับ นี่
โอ้โห
จ้าชิมหอยเด้อ สิบ่ได้เสียเปรียบวะ นี่
โอ้โหนี่คืออะไร
เป็นยาว
กรอบกรอบ
อืม
แล้วกอเส้นไปเลย
แซ่บครับโอเคครับ เอาครับมา อืมหาได้ หาเดียวนะ
ครับ
อืม นี่ครับเรียบร้อยครับ หมูแซ่บๆครับโอเคครับ